สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Nealoe Channel. อยู่ที่มาปีหนึ่งเต็มๆแล้ว แล้วก็อยากจะเล่าเรื่องที่มันช็อกจริงๆ แล้วก็ถ้าทุกคนได้รู้ก่อนก็น่าจะเป็นประโยชน์เนาะ ถ้าสำหรับคนที่อยากจะย้ายมาหรือว่ากำลังครุ่นคิดว่าจะย้ายไหมอะไรเงี้ย เรื่องแรกเลยนะที่นิบรู้สึกว่าช็อกมากๆ ก็คือเรื่องภาษา คือเอาจริงเราก็เตรียมตัวมาในระดับหนึ่งแล้วว่าเรากำลังจะย้ายประเทศนะ เออเราก็ต้องเตรียมภาษา ซึ่งนิบได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนิบก็คิดว่าเออสบายๆไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ย แต่พอย้ายมาใช่ไหม คือก่อนหน้าที่นิบจะย้ายมานิบได้สอบ RI แล้ว ซึ่งเป็นภาษาเยอรมันระดับต้นๆเนาะ แล้วก็ฟังรู้เรื่องฟังเข้าใจแล้วนิบก็ฝึกมานานแล้วตอน เพราะว่ามีแฟนใช่ไหมนาน นิบคบกับแฟนนิบมานานแล้ว นิบก็ได้คุยได้ใช้อะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยพอย้ายมา มันจะไม่เหมือนมาเที่ยวแล้ว มันจะต้องมีความจริงจังแล้ว หมายถึง mindset ของนิบมันจริงจังไปเองเข้าใจปะแล้วพอมาอยู่เนี่ยนิบก็เริ่มทำงานพาร์ทไทม์ใช่ไหม แล้วงานพาร์ทไทม์อ่ะนิบก็ต้องคุยกับลูกค้า ซึ่งไอตัวเราเราคิดว่าเออได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่านิบใช้ Hochdeutsch ใช่ไหม Hochdeutsch ก็คือเหมือนเป็นภาษากรุงเทพภาษาไทยที่ใช้ภาษากลางที่บ้านเราใช้ ที่นี่เขาจะเรียกว่า Hochdeutsch ซึ่ง Hochdeutsch เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าทุกประเทศที่ใช้ภาษาเยอรมันก็จะใช้ก็จะรู้ร่วมกันอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ย tricky part สิ่งที่มันไม่เหมือนสิ่งที่มันทำให้เราช็อกก็คือเขามีภาษาถิ่น หรือว่า dialect ก็เหมือนภาษาใต้ภาษาอีสานบ้านเราเนี่ยแหละ ซึ่งที่นิบอยู่เนี่ย <laughs> ทุยที่ที่นิบอยู่เนี่ยก็คืออินสบุกใช่ไหมคะ แล้วมันยังมีแต่ละที่ในถิ่นของออสเตรียมันพูด dialect ไม่เหมือนกันด้วย มันเหมือนภาษาอีสานภาษาใต้อะไรเงี้ย แต่ว่าที่นี่คือแบบห่างกันไปนิดนึงก็ต่างกันไปนิดนึง ต่างกันไปนิดนึง ต่างกันไปนิดนึง นั่นแหละคือเรื่องที่คุณจะต้องเจอเมื่อย้ายมาอยู่นะ คือบางครั้งบางทีนี่ก็คิดว่ากูจะเรียน Hochdeutsch ไปทำไมวะเนี่ยทำไมกูไม่เรียน dialect ไปเลยอะจะได้จบจบเออ เรื่องต่อไปเหรอ ก็คงจะเป็นเรื่องของอารมณ์ สภาพอารมณ์ของคนที่นี่ นี่รู้สึกว่าคนที่นี่มันเป็นเรื่องที่ดีนะ อันนี้คือช็อกเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดี หรือว่าพอนี้เติบโตมากับแบบพ่อกับแม่ที่แบบว่าเฮ้ยอ้าวว้าววู้วี่ตลอดเวลาก็ไม่รู้ แต่คือคนที่นี่เขาจะแบบอย่างเงี้ยเขาจะแบบ calm เขาจะแบบสงบพูดอารมณ์แบบอย่างนี้ แทบจะทุกคนแต่ว่าไม่ใช่ทุกคน แต่สัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งนิบชอบนะ ส่วนตัวชอบมากๆ แล้วก็แบบ ตอนแรกเราก็ปรับตัวไม่ทันเพราะว่าเราก็อยู่คือประเทศไทยมันเป็นประเทศแบบเฮฮาเนาะแบบคนเจอกันแล้วแบบเฮ้ยคนข้างบ้านก็เฮ้ยแต่คนนี้ก็จะแบบ ฮัลโหล Ja ruhig แล้วคือนิบชอบมากชอบอะไรแบบนี้แล้วก็ค้นพบตัวเองว่าเออรู้สึกดีว่ะที่แบบได้อยู่อะไรที่มันเงียบเนิบๆแต่บางครั้งก็เบื่อนะยอมรับเพราะว่าเราเป็นคนไทยอะเนาะ แต่ดีที่ยังมีพี่คนไทยที่รู้จักนู่นนี่นั่นก็แบบที่ทำงานอะไรเงี้ย เลิศ เรื่องที่สาม อันนี้คือช็อกเรื่องดีก็คือ นิบทำงานพาร์ทไทม์ใช่ไหมแล้วนิบ หยุด2 อาทิตย์ ถ้าเป็นที่ไทยก็คือคุณไม่ได้เงิน แต่ที่นี่คุณได้เงินค่ะคุณหยุดแล้วคุณก็ได้เงิน แถม เดือนที่7แล้วก็ก่อนปีใหม่อ่ะเขามีเงิน double ให้อีกคุณแม่ มันเลิศนะ คือแบบนี่ว่าแบบโอ้ย my god ชวนพี่ที่แบบสนิทกันตั้งแต่เล็กๆอยู่แถวบ้าน พี่มาทำงานที่นี่ไหม <laughs> โอ้มันแบบมันดีจริงๆนะทุกคนเรื่องเงินเดือนที่นี่ระบบเงินเดือนที่นี่มันแบบมันดีจริงๆเขาเป็นประเทศพัฒนาแล้วเนาะก็เข้าใจได้ อยากให้ไทยเป็นแบบนี้อยากกลับบ้าน หิว เรื่องต่อไปก็คือที่ช็อกมากๆคือเอาจริงแล้วรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแบบนี้ คือของราคาแพงมาก แพงแบบแพงอะ เช่นนิมอยากได้เคสโทรศัพท์ใช่ปะก็เลยเดินไปในห้างแล้วก็หาซื้อพอเห็นราคาแล้วก็บอกว่าอู้ ไม่เอาแล้ว กลับบ้านเดี๋ยวกลับไทยไปซื้อ99ไทย99แม่ ที่นี่ก็คือแบบโอ้ยแค่เคสโทรศัพท์เนาะแต่ก็คือเข้าใจได้แหละเนาะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่มันก็แพงหมด ทุกอย่างจริงๆนี่ก็แอบช็อกเพราะว่าเรื่องอาหารเนี้ยเราติดอาหารมากเลยไงพออยู่ไทยเราก็แบบสั่งกินสั่งกินแต่ที่นี่ก็คือต้องเพลาๆลงเพราะว่าราคามันจุกจริงๆแกมันแบบ มันเห็นแล้วแบบโอ้ต้องกินแพงขนาดนี้เลยเหรอวะแบบ ต้องเสียขนาดนี้เลยเหรอ ก็เลยพยายามเพลาๆตัวเองลงเรื่องกินอะไรเงี้ยแต่ ส่วนใหญ่คนที่เนี่ยเขาจะทำอาหารกันที่บ้านอยู่แล้วเพราะว่ามันประหยัดกว่าเนอะ เรื่องต่อไปที่ช็อกมาก คือคนที่นี่คนออสเตรียนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นแค่อินสบุกหรือเปล่าแต่ว่านี่คิดว่าน่าจะเป็นกันเยอะที่ไม่ใช่คนในเมืองอะไรเงี้ยแบบเมืองจ๋าเช่นวีนอะไรเงี้ยนี่ไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจนะ เบสเพราะไม่รู้ขอพูดไปก่อนว่า คนที่นิบเจอครอบครัวที่นิบอยู่ด้วยแฟน พ่อแม่แฟน จะค่อนข้าง concern กับเรื่อง environment มากๆมากๆแบบมาก มากกว่า วัฒนธรรมที่นิบเจอมาอย่างเงี้ย คือเขาจะสมมติว่ากินข้าวใช่ป่ะเขาก็จะกินข้าวให้หมดจานเขาจะไม่เหลือ เขาจะไม่ใช้ถุงพลาสติก เขาจะใช้ถุงผ้า แยกขยะอ่ะมันเป็นกฎหมายก็ใช่แต่ว่า จริงๆแล้วคุณจะทำ ไม่ต้องทำก็ได้ไงแบบใส่รวมไปเลยก็ได้ แต่คือเขาไม่ทำ แก่คือมันเขาไม่ทำเว้ย แล้วเวลาแบบ ซื้อของนอกบ้านเนี้ยเขาก็จะพยายามคิดว่า เออ มันดีต่อ environment ไหม product นี้มันดีต่อ environment ไหม สิ่งที่สังเกตก็คือแบบ เนื้อสัตว์ สมมุติว่าซื้อไก่ซื้อหมูซื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องดูว่า สัตว์พวกนี้ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีไหม ถ้าไม่ดีเขาก็จะไม่กิน เลี้ยงดีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแบบ โอ้กินของดีๆ แต่ไม่ใช่คือได้รับการ เอาใจใส่ ได้มีชีวิตที่ดีไหม ไม่ใช่ถูกทรมาน เขาก็จะ concern เรื่องนี้มากๆ ซึ่งนี่แบบโอ้ยประทับใจเวอร์โอเคก็ประมาณนี้เนาะทุกคนก็มารวบๆให้ ถ้าปีหน้ามีอะไรอัปเดตก็จะมาทำคลิปนี้ให้อีกเนาะ แต่ทีเนี้ยนี่มีประมาณนี้ช่วงปีหนึ่งปีแรก อันนี้ให้เธอไปจ้ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะจ๊ะ เหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่เลย See you.